คุณผู้ฟังเคยไหมคะ ทอดปลาทีไรน้ำมันเยิ้มเลยไม่เห็นกรอบเหมือนเวลาไปกินที่ร้าน วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ จากบทความทอดปลากรอบไม่อมน้ำมันสไตล์ร้านอาหาร
ครับ ปัญหานี้คลาสสิกเลย
ใช่ไหมคะ เราอยากจะทอดที่บ้านให้ได้แบบเชฟมืออาชีพทำเลยนะคะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยสาเหตุหลัก ๆ ที่ปลาอมน้ำมันหรือว่าทอดเราไม่กรอบก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับ
หรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องอุณหภูมิน้ำมันที่เราใช้ทอด หรือว่าความชื้นที่ตัวปลาเอง หรือแม้แต่แบบว่าเทคนิคตอนเราทอดนั่นแหละครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้ยังไงได้บ้าง
ฟังดูมีความหวังขึ้นมาเลยค่ะ งั้นเริ่มจากการเตรียมปลาก่อนเลยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมาก
ใช่ครับสำคัญมากๆเลย คือความชื้นเนี่ยตัวปัญหาหลักเลยครับ
ๆ อ๋อ
พอล้างปลาเสร็จแล้วต้องใช้กระดาษทิชชู่หนาๆหน่อยนะครับซับตัวปลาให้แห้งสนิทที่สุด เท่าที่จะทำได้เลย
ซับให้แห้งเลยนะคะ
ครับเพราะน้ำที่เกาะอยู่ตามผิวปลาเนี่ย1คือทำให้น้ำมันกระเด็น2คือมันทำให้เนื้อปลาดูดน้ำมันเข้าไปง่ายขึ้นด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือซับแห้งนี่ช่วยทั้งกันน้ำมันกระเด็น แล้วก็ช่วยให้ปลาไม่อมน้ำมันด้วย ดีเลยค่ะ แล้วพอแห้งดีแล้ว เรื่องแป้งล่ะคะ บทความเขาแนะนำยังไงคะ เรื่องแป้ง
บทความเขาเน้นเลยครับว่าให้คลุกแป้งแค่แบบว่าบางๆพอ
บางๆนะคะ
ครับ จะแป้งข้าวโพด แป้งสาลีก็ได้เอาแค่บางๆพอ เพราะว่าการคลุกแป้งแบบเนี้ยพอลงไปเจอน้ำมันร้อนๆเนี่ยมันจะเหมือนสร้างเป็นเกราะบางๆขึ้นมา
อืม
ครับ มันช่วยกักความชื้นในเนื้อปลาไว้ข้างในทำให้ข้างนอกเนี่ยกรอบ แต่ข้างในยังฉ่ำๆอยู่ แล้วก็ลดการดูดซับน้ำมันด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วค่ะ เหมือนสร้างเปลือกให้ปลาก่อนลงทอด ทีนี้หัวใจสำคัญอีกอย่างน้ำมันใช่ไหมคะ ต้องร้อนแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอดีคะ
อุณหภูมิที่แนะนำในบทความนะครับคือประมาณ 170 ถึง 180 องศาเซลเซียสครับ
โห ต้องเป๊ะขนาดนั้นเลย
คือความร้อนระดับเนี้ยมันสำคัญครับ เพราะมันจะทำให้ผิวปลามันแบบว่าเซ็ตตัวเร็ว สุกเร็ว เหมือนเป็นการปิดผนึกไม่ให้น้ำมันซึมเข้าไปข้างในมากไป
แล้วถ้าไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ล่ะคะทำไงดี
บทความเขาก็มีวิธีง่ายๆบอกไว้นะครับ คือลองหยดแป้งที่เราใช้คลุกปลานิดหน่อยลงไปในน้ำมัน
ค่ะ
ถ้าแป้งมันฟูขึ้นมาทันทีเลย แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วครับ
อ๋อ โอเคค่ะ แปลว่าต้องให้น้ำมันร้อนจัดตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ใช่ใส่ปลาตอนน้ำมันยังอุ่นๆ แล้วตอนทอดล่ะคะ พอปลาลงกระทะแล้วไฟต้องประมาณไหน แล้วเรื่องพลิกปลานี่พลิกบ่อยๆ ดีไหมคะ
ไฟนี่ควรจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนิดหนึ่งนะครับ เพื่อรักษาระดับความร้อนของน้ำมันให้มันคงที่
อืม
ถ้าใช้ไฟอ่อนไปเนี่ยปลาจะสุกช้า แล้วก็มันจะมีเวลาดูดน้ำมันเข้าไปเยอะขึ้น
แล้วเรื่องพลิกปลาล่ะคะ
ส่วนการพลิกปลาใจเย็นๆครับ
<laughs> ค่ะ
รอให้ด้านหนึ่งเหลืองกรอบสวยอย่างที่เราต้องการก่อน แล้วค่อยพลิกกลับอีกด้านหนึ่ง พลิกแค่ครั้งสองครั้งก็พอครับ
อ๋อ ไม่ต้องพลิกบ่อยๆแป๊บเดียวนิ่มซะแล้ว
อันนี้จุดสำคัญเลยครับ แล้วหลายคนอาจจะพลาดตรงนี้ คืออย่าเพิ่งเอาปลาที่ทอดเสร็จร้อนๆเนี่ยไปวางบนกระดาษซับมันทันที
อ้าวเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าไอร้อนที่มันยังระบุอยู่ใต้ตัวปลา บวกกับน้ำมันที่กระดาษซับไว้เนี่ย มันจะทำให้ปลากลับมาชื้น แล้วก็ดูดน้ำมันกลับเข้าไปอีกครับทำให้หายกรอบเร็ว
อ๋อ จริงด้วยค่ะ นึกภาพตามออกเลย แล้วควรทำยังไงคะ
วิธีที่ดีที่สุดนะครับ คือวางพักปลาบนตะแกรง
ตะแกรงนะคะ
ใช่ครับ ให้มันมีอากาศถ่ายเทรอบๆตัวปลา แล้วก็น้ำมันส่วนเกินมันจะได้หยดลงไปข้างล่างจนสะเด็ด การพักบนตะแกรงนี่แหละครับ ช่วยให้ปลากรอบนานขึ้นเยอะเลย
เป็นเทคนิคที่แบบอ๋อไม่เคยนึกถึงเลยค่ะ นอกจากนี้เหมือนในบทความจะมีเคล็ดลับเสริมอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีเล็กๆ น้อยๆ เช่น อาจจะหมักปลาด้วยเกลือกับน้ำมะนาวนิดหน่อย ช่วยดับกลิ่นคาวได้ หรือว่าการใช้น้ำมันใหม่ทอดเสมอ ก็จะช่วยเรื่องสีสันและกลิ่นที่ดีครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบางคนถ้าอยากให้กรอบสุดๆ จริง ๆ พอทอดเสร็จ พักบนตะแกรงแล้ว อาจจะเอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนอีกแบบหนึ่งเพื่อไล่น้ำมันส่วนเกินออกไปอีกก็ได้ครับ
โอ้โห มีหลายเทคนิคเลยนะคะ งั้นถ้าให้สรุปสั้นๆเลยนะคะ เคล็ดลับทอดปลาให้กรอบไม่อมน้ำมัน ก็คือ 1. ซับปลาให้แห้งจริง ๆ 2. คลุกแป้งบางๆพอ 3. ใช้น้ำมันร้อนจัดๆ ประมาณ 170-180 องศา 4. ไฟกลางค่อนแรง 5. พลิกน้อยๆ แค่ครั้งสองครั้งพอ และ 6. สำคัญเลยคือพักบนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมัน
ใช่เลยครับ จะเห็นว่ามันเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่ละขั้นตอน
ค่ะ
แต่พอเราใส่ใจทำตามทั้งหมดเนี่ย ผลลัพธ์มันต่างกันเยอะมากเลยครับทำให้เราได้ปลาทอดที่แบบกรอบนอก นุ่มใน ไม่อมน้ำมัน เหมือนร้านดีๆทำเลย แล้วก็ดีกับสุขภาพเรามากกว่าด้วยนะ เพราะน้ำมันมันน้อยลง
จริงด้วยค่ะ เป็นการยกระดับฝีมือทำอาหารที่บ้านแบบง่ายๆ แต่ได้ผลจริงๆ
ครับผม
น่าคิดต่อนะคะว่า หลักการที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยทั้งเรื่องคุมความชื้น เรื่องใช้ความร้อนสูงๆตอนแรก แล้วก็เรื่องการพักให้สะเด็ดน้ำมันดีๆ เนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้กับการทอดของอย่างอื่นได้ไหมคะ อย่างพวกไก่ทอด หมูกรอบ หรือแม้แต่ผักชุบแป้งทอดให้ออกมาน่ากิน กรอบนานไม่อมน้ำมันเหมือนกัน